กินเนยให้เคยชิน EP 3 แล้วนะ ในคลิปนี้เจ๊ก็จะทำเมนูที่ง่ายอีกแล้ว ก็คือ Sandwich Pizza ทาปังชีสกรอบ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่วัตถุดิบเลยดีกว่า วัตถุดิบตัวที่ 1 แน่นอนอยู่แล้วว่าก็ต้องเป็นขนมปัง นี่แทบจะแบบโฆษณาให้เขาแล้วนะเนี่ยใช้ทุกคลิปเลยอะวัตถุดิบตัวที่ 2 ก็จะเป็นไส้กรอกซื้อที่ 7-Eleven ก็ได้เดินไปซื้อง่ายๆ แล้วก็อย่าลืมติดชีสมาด้วยนะนี่เป็นวัตถุดิบตัวที่ 3 วัตถุดิบตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องซอสแหละ ก็จะมีซอสมะเขือเทศ แล้วก็จะมีเมยองเนส มายองเนสก็ได้อะส่วนวัตถุดิบตัวสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยที่จะทำให้ทุกอย่างอร่อยขึ้นเป็นล้านเท่า ก็คือเนยทาปังชีสกรอบของ Chubby Cheeks นั่นเอง รอบนี้เจจะใช้ตัว garlic parsley เพราะว่าจะอยากได้กลิ่นที่มันหอมให้แซนด์วิชเราอะรสชาติเหมือนพิซซ่าโดยที่เราไม่ต้องทำพิซซ่า นั่นก็คือวัตถุดิบทั้งหมดไม่กี่ชิ้นเองหาซื้อได้ในราคาถูกๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไป let's go ขั้นตอนที่ 1 เดี๋ยวเราจะมาทอดไส้กรอกทิ้งไว้ก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาน้องเข้าไปประกอบข้างในถูกไหม การทอดไส้กรอกของเราเนี่ยเราก็จะไม่ใช้น้ำมัน แต่ว่าเราก็จะใช้เนยแทน ก็คือเป็นเนยกระปุกเดียวกันนั่นแหละ เท่ากับว่าครบจบในกระปุกเดียวทำได้ทุกอย่างเลย คุณน่ากิน หอมแบบสุดๆไปเลยอะตอนนี้ห้ามใจไม่ไหวแล้ว อยากจะกินสักชิ้นหนึ่งแต่ไม่ได้ต้องทำแซนด์วิช โอเค เดี๋ยวเราจะพักน้องไส้กรอกเนี่ยเอาไว้ก่อน ค่อยรอตอนประกอบร่างเนาะ ในระหว่างนี้เราก็จะไปขั้นตอนที่ 2 กันเลย นั่นก็คือการทาน้องเนยลงบนขนมปังนั่นเอง ง่ายอีกและสำหรับเมนูนี้เนี่ยเจ๊ก็จะใช้ขนมปังแค่ 2 แผ่นเท่านั้น เพราะว่าเราจะทำแซนด์วิช ขั้นตอนที่ 2 ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทาแค่ด้านเดียวก็พอนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนต่อไปเลย ก็คือการเอาเจ้าตัวนี้ลงไปทาบในกระทะนั่นเอง พวกยูต้องใจเย็นๆนะ รอให้กระทะร้อนก่อน อย่าเพิ่งเอาขนมปังลงไปวาง ไม่งั้นมันจะติดหน้ากระทะ
แนะนำว่าอย่าพลิกไปพลิกมา รอให้ขอบน้องเนยขึ้นสีเหลืองทองก่อนแล้วค่อยพลิกทีเดียว น้องเนยจะได้ไม่หลุดติดกระทะ
และในขณะที่ทาบขนมปังแผ่นแรกลงไปแล้วเนี่ย ให้น้องเนยข้างล่างเขาพอจะสุกนิดๆ แล้วเราก็เริ่มมาประกอบร่างกันเลย เข้าสู่ขั้นตอนที่ 4 ส่วนประกอบที่ 1 ก็คือชีสนั่นเอง ใส่ไปกี่แผ่นก็ได้นะ ตามใจชอบเลย แต่เดี๋ยวอันนี้จะใส่แผ่นหนึ่งก่อน เพราะเดี๋ยวจะใส่อีกแผ่นหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง รวมเป็น 2 แผ่นด้วยกัน ต่อมาก็วางไส้กรอก ในระหว่างที่เรารอชีสละลายเนี่ย เจก็จะมาผสมซอสพิเศษสูตรของเจเองนะ เป็นซอสที่ผสมกันระหว่างซอสมะเขือเทศกับเมยองเนส สัดส่วนก็แล้วแต่ความชอบเลย เดี๋ยวเจก็จะผสมเลย ไม่ได้ซีเรียสอะไร พอผสมซอสเสร็จ <laughs> มันจะไม่จบไม่ พอผสมซอสเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็แค่เอาซอสมาทาลงบนไส้กรอก แล้วเดี๋ยวโปะชีสทับ แค่นั้นเอง Let's go และสิ่งต่อไปที่เราจะทำกันเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดแหละสำหรับการทำอาหารก็คือการพลิกทุกอย่างกลับมาอีกด้านหนึ่งต้องทำยังไงเนี่ย Oh my god พร้อมหรือยังพวกยูอ่ะ let's go โอ้โห โคตรน่ากิน แล้วตอนนี้ก็มาถึงสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็คือการชิมเจ้าสิ่งนี้มันโคตรน่ากินเลยอ่ะพวกยูมันดูแบบ แน่นมากเยอะมากหนักมากลองกัดกันเลยดีกว่าไหมโอ้ ดูมันหนักมากดูดิ <laughs> โคตรอร่อย ยูมันโคตรอร่อยเลยเว้ย คือไม่ได้พูดอะไรแล้วอะตอนนี้เพราะว่ามันอร่อยมากสัมผัสแรกที่กัดเข้าไปอะมันเจอกับความกรอบแล้วก็หอมก่อนเลยต่อมาสิ่งที่ได้รับก็คือความเยิ้มของซอสของชีสที่มันแบบอยู่ข้างในแล้วก็เจอแบบไส้กรอกที่แบบนุ่มๆดึงๆหอมๆทุกอย่างคือแบบลงตัว ให้แบบ10 เต็ม 10อันเนี้ยคือไม่หักสักคะแนนเลย ดูดิ อร่อยมากเลยอะกินคนเดียวจะหมดชิ้นแล้วอะดูดิแป๊บเดียวเองอะกัดไม่รู้ตัวเลยกินได้เรื่อยๆอะเหมือนแบบอยู่ดีๆสติหายไปแล้วอะ
อร่อยเหรอ
ลองชิมลองชิมยกชิ้นนี้ให้มันมีค่ามากๆสำหรับทั้งจิตใจแล้วก็ท้อง เราจะยกให้คุณ <laughs> เอาไว้
อืม
ดีปะ
ก็อร่อยนะ
คือแบบดูดทุกนิ้วเลยอะ ไม่อยากจะหยุดกินอยากทำต่ออีกชิ้นนึงเลยเต็มปากเต็มคำรู้สึกเสียมารยาทมากเมนูนี้เหมาะกับคนที่อยากกินพิซซ่าแต่ไม่อยากสั่งแล้วก็อยากประหยัดด้วยอีกอย่างหนึ่งคือสามารถกินแทนข้าวได้เลยมื้อหนึ่งอะอิ่มๆแล้วแบบไม่ได้รู้สึกแย่อะเพราะฉะนั้นพวกยูต้องไปลองทำกันดูจริงๆแล้วอะทุกอย่างก็คือง่ายมันแทบไม่ต้องใช้ skill อะไรเลยนะเนี่ยถ้าใครอยากดูเจมีนสอนทำอาหารโดยใช้เนยขั้นตอนง่ายๆวัตถุดิบน้อยๆแบบนี้อีกเนี่ยติดตามได้เลยนะในรายการกินเนยให้เคยชินกด subscribe เป็นกำลังใจให้เจด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยถ้าใครอยากดูเมนูอื่นๆอีกหรือว่ามีไอเดียเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาด้านล่างได้เดี๋ยวเจมินจะมาทำให้ดูนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าในรายการกินเนยให้เคยชินบาย